เรื่องราวที่จะพูดต่อไปนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Marvel Cinematic Universe ครับเอ่อแล้วก็เป็นเรื่องที่ spoil นิดๆนะ ผมต้องบอกแบบนี้นะครับ ต้องขออนุญาตทุกคนที่ยังไม่ได้ชมซีรีส์ของ Marvel ไม่ว่าจะเป็น wandavision The Falcon and the Winter Soldier ไปจนถึง Loki อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ที่มันจะ spoil อ่ะผมบอกแบบนี้ไปเลยจำเป็นต้องพูด เพราะว่าผมบอกหลายครั้งแล้วครับว่าตั้งแต่ WandaVision เป็นต้นมา Marvel Cinematic Universe เปลี่ยนทิศทางในทางการทำซีรีส์ให้มันมีผลกระทบ และให้มันเกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักมากขึ้น เรียกว่าไม่มากขึ้นอย่างเดียวแล้วฮะเรียกว่าเกี่ยวกันเลยแหละครับ เรียกว่าต่อเนื่องกันเลยแหละ เรียกว่าถ้าไม่ได้ดูซีรีส์อาจมีงงอะว่าเฮ้ยมันไปกลายเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ตอนไหนวะ คือถ้าไม่ปอยเนี่ยมันพูดเล่าเรื่องนี้ไม่ได้ ผมอยากรู้เรื่องนี้ ผมจึงไปหาข้อมูลเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังครับว่า ในตอนจบของ LOKI กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นั้นกับการปรากฏตัวของตัวละครนั้น มันจะส่งผลอย่างไรกับจักรวาล Marvel โดยรวมบ้างอ่ะผมจะไปในประเด็นนี้ ต่อให้พยายามหลบยังไงมันก็จะ spoil เล็กน้อย ผมเกริ่นเรื่องนี้ก่อนดีกว่าครับว่าหลังจากจบ Avengers Endgame ไปแล้วเนี่ย อีเวนต์ใหญ่ที่เป็น Infinity Saga ของ Marvel Cinematic Universe เนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับโลกในจักรวาล Marvel บ้าง เริ่มจากเรื่องนี้ครับ อันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่ที่ต้องพูดถึงครับ มันเกิดเหตุการณ์ที่ธานอสดีดนิ้ว แล้วก็มีมนุษย์ครึ่งหนึ่งหายไปจากโลก เป็นหลายล้านคนแล้วครับ รวมทั้งพวกอเวนเจอร์ด้วย รวมทั้งคนธรรมดาด้วย หายไป ห้า ปี เหตุการณ์นี้เนี่ย ในเรื่อง Spider-Man Far From Home เขาเรียกมันว่า The Blip The Blip เนี่ยกลายเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่มันไม่พูดถึงไม่ได้ครับ เพราะว่ายิ่งมีการเล่าเรื่องตัวละครตัวนั้นตัวนี้ เอ๊ะ ไอตัวนั้นหายไปไหนมานะ เอ๊ะ ไอตัวนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มันจะมีการอธิบายว่า อ๋อ มันโดน blip ไง มันหายไป ห้า ปี ทีม Avengers เนี่ยมีหลายคนเลยครับที่โดน blip ไป ห้า ปีนะครับ ตัวละครสำคัญอื่นๆที่ปรากฏมาในจักรวาล Marvel ที่มาทีหลังเนี่ย อยู่ในซีรีส์เรื่องต่างๆเนี่ย หลายตัวก็มีการบ่งชี้ข้อมูลไว้ชัดเจนมากว่า อ๋อ มันหายไป มัน blip ไป ห้า ปี แก๊งสไปเดอร์แมนเนี่ย ทุกคนโดน blip ไปหมด เกิด เอ็ม เจ ไม่โดน blip ไปแค่คนเดียวเนี่ย กลับมา ห้า ปีสำหรับเด็กวัยรุ่นมันเร็วนะฮะ เอ็ม เจ จะโตอยู่คนเดียวเลยไม่ได้ ก็เลยโดน blip ไปหมด ดังนั้นเรื่อง The Blip เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ใหญ่ที่เป็นเรื่องสำคัญของจักรวาล Marvel ที่เกิดขึ้นหลังจากหลังจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame นะครับ นอกจากนั้นก็มีทั้งเรื่องของนี่คือเคซี่แลงนะฮะ เปลี่ยนนักแสดงไปแล้วนะครับ เปลี่ยนนักแสดงไปแล้วนะ เธอไม่หายนะฮะ ไม่จำเอ่อเคซี่แลงไม่หายนะฮะ ในขณะที่ผมว่า Eternal หายว่ะ เออ อันนี้ผมว่าอาจจะเป็นคำตอบได้ เพราะว่าอะไร เพราะคนชอบถามครับว่า Eternal คือกลุ่มคนที่สำคัญ เป็นยอดมนุษย์ สิบ ตัวนะครับสำคัญมากสร้างโลกอยู่กันมาตั้งแต่สร้างโลกนะครับ เป็นเหมือนพระเจ้าอะ่ะ แล้วตอนไอ้ธานอสดีดนิ้วเนี่ย ประทานโทษนะ มึงไปอยู่ไหนมา ไม่มาช่วยสักนิดเลยเหรอเขามีคนแซวครับว่าสงสัยมัน blip ไปด้วยฮะ หมดทั้งแก๊งเลยครับ ก็เลยไม่มีใครทำก็เลยไม่มีใครทำอะไรได้ อันนี้ไม่รู้รอดู รอดูครุยเจ้าอธิบายก่อนนะ อันนี้ผมเดาไปเรื่อยเอาเอง รวมทั้งอีกประเด็นหนึ่งก็คือทออันนี้ทอ ทอไปรวมทีมกับ Guardians of the Galaxy อาจจะด้วยเหตุผลกลใดก็ตามแหละแกทิ้งเอสการ์ดเอาไว้ให้กับ เทสซาทอมสันอะวาลคิรีให้เป็นคนดูแล แล้วทอก็เป็นคนที่ไปออกไปออกเดินทางร่วมทีมกับพวก Guardians of the Galaxy ไป เหมือนจะไปตามหากาโมรานะครับ ในขณะที่สตีฟโรเจอร์ไปเรียบร้อยละ แก่งักไปละ แล้วก็เขาเดากันว่าถ้ามันจะมีอะไรพลิกได้นะ อาจจะมีตัวละครลูกหรือว่าทายาทของสตีฟโรเจอร์โผล่ออกมาได้อ่า Falcon and Winter Soldier เนี่ย Falcon ก็อย่างที่เรารู้ครับว่าก็รับบทหนักนะ เดินทางเดินเดินตามรอยกัปตันอเมริกาเป็นเหมือนกัปตันอเมริกาอเมริกาคนใหม่ รวมทั้ง loki ที่สุดท้ายแล้วเฮ้ยเหมือนจะไม่ตายไปจากจักรวาล Marvel เว้ย แกนะโดนไอ้ธานอสบีบคอไปตั้งแต่ Avenger Infinity War ครับ แต่แกก็กลับมาได้อย่างสวยงาม แล้วก็ถึงแม้จะเป็น loki จากอีกไทม์ไลน์หนึ่งแต่ก็ยังเป็น loki ที่แหมพูดตรงๆ กูส้นตีนเหมือนเดิมครับ <laughs> เป็น loki ที่เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ดังนั้นแล้วก็ loki ก็กลับมา นี่คือภาพรวมๆนะครับ กับเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ของจักรวาล Marvel ในเฟส สี่ ที่เอ่อ Spider-Man Far From Home เล่าไปแล้วก็ยังไม่มีอะไรกระทบนะครับ Black Widow ผมดูแล้วก็ยังไม่มีอะไรกระทบเพราะว่า Black Widow เป็น prequel เป็นเรื่องก่อนหน้า นอกจากนั้นแล้วการมาถึงของซีรีส์กาโมราหายไปอ่ะอีกประเด็นหนึ่งกาโมราหายไปกาโมรานี่มาจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งหายไปไหนก็ไม่รู้ คล้ายๆไอวิชั่นตัวซีดนะไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่บอกไม่ได้กล่าวนะฮะ เรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ Alternate Universe ครับ Multiverse มีการกล่าวถึงมากขึ้น มีการพูดในทำนองที่ว่ามันจะเกิดขึ้นมากขึ้น แล้วหลังจากนั้นพอมีซีรีส์เริ่มฉายเนี่ย เรายิ่งดูซีรีส์ไปเนี่ย เฮ้ยมันยิ่งเกิดสิ่งละอันพันละน้อยมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวละครวันด้าแม็กซิมอฟ ให้กลายเป็นตัวละครใหม่ที่มีพลังมากมาย แล้วก็ character เปลี่ยนไป Winter Soldier กับ Falcon ก็มีการขยับตำแหน่งฐานะของตัวละคร มีตัวละครบางตัวแปลพักไป มีการแนะนำตัวละครตัวใหม่ loki นี่หนักที่สุดครับ จบลงด้วยการเปิด Alternate Timeline เต็มไปหมดครับ เต็มไปหมด เต็มจนผมรู้สึกว่า โอ้โห แล้วจากนี้จะเอายังไง มีการแนะนำตัวละครตัวใหม่ ใช้ชื่อในเรื่องว่า He Who Remain ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวใน loki นะครับ แล้วเพราะว่าอันนี้เนี่ยแนะนำกันมาตั้งแต่ตอนที่มีการปล่อยข่าวเรื่อง Ant-Man and the Wasp นะครับ Ant-Man and the Wasp Quantumania เนี่ยคือหนัง Ant-Man ภาคที่ สาม มีการพูดอย่างชัดเจนครับ Marvel มีการออกข่าวแล้วมีการลงข้อมูลใน ไอ เอ็ม ดี บี ไปเลย ว่านักแสดงที่จะมารับบทเป็น Kang the Conqueror เนี่ยคือนักแสดงที่มีชื่อว่าโจนาธานเมเจอร์เนี่ยฮะโจนาธานเมเจอร์แล้วพอโจนาธานเมเจอร์โผล่หน้ามาใน loki ทุกคนก็อ๋อ โจนาธานเมเจอร์มาเปิดตัวที่ loki นี่เองไม่ต้องรอไปจนถึง Ant-Man แต่เรื่องราวที่มันทิ้งท้ายเอาไว้กับตัวละครของ He Who Remain ใน loki เนี่ย เออมันนำพาไปซึ่งความวุ่นวายมากครับเออมันนำพาไปซึ่งความวุ่นวายมากแต่ความวุ่นวายที่ว่าเนี่ยมันจะวุ่นวายระดับไหนแล้วมันจะนำไปสู่ความเป็นไปได้ในแง่มุมไหนของจักรวาล Marvel บ้างเนี่ยลองดูครับ ประเด็นแรกเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากจบ loki ไปแล้วอย่าเพิ่งวางใจนะว่าตัวละคร loki จะยังคงอยู่ในจักรวาล Marvel ตรงนั้นที่เราเห็นฉากสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นฉากสุดท้ายของตัวละคร loki ที่แสดงโดยทอมเฮดดิสตันก็เป็นไปได้เพราะ Marvel เองเนี่ยก็มีรสนิยมในการส่งไม้ต่ออยู่ครับรสนิยมในการส่งไม้ต่อแปลว่าอะไร รสนิยมในการส่งไม้ต่อก็คือตัวละครของ Marvel Cinematic Universe เนี่ยมันอยู่นานครับมันอยู่กันมาเป็น สิบ สิบ ปีเป็น สิบ ปีดังนั้นก็มีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวละครตัวเก่าออกไปแล้วเอาตัวใหม่เข้ามาแทน เขาแทนกันเป็นตัวต่อตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวสตีฟโรเจอร์ที่ออกไปแล้วมีการส่งโล่ให้กับแซมวิลสันต่อตัวละคร Black Widow ที่เสียชีวิตไปใน Avengers Infinity War แล้วตัวละครเยเลนาของ Florence Pugh เข้ามาแทนที่ หรือกระทั่งตัวละคร Iron Man เนี่ยก็มีคนพูดถึงกรณีที่ Iron Man จะมีตัวตายตัวแทนตัวใหม่เข้ามาแทนที่ครับพูดกระทั่งว่าหรือตัวละคร Spider-Man เนี่ยที่เป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่แสดงโดยคุณทอมฮอลแลนด์เนี่ยจะมาเป็นเป็นเหมือนกับยอดมงกุฎคนใหม่ของทีม Avengers ให้กับจักรวาล Marvel มันเป็นทักลักษณะนี้ครับดังนั้น loki ก็เป็นอีกตัวหนึ่งตัวละครครับที่คนเขาเล็งกันพอดูซีรีส์ loki จบไปเนี่ยทุกคนก็เล็งไปที่ว่าถ้า loki ไม่อยู่เนี่ยผมว่าซิลเวียจะมาแทนว่ะแทนได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับอารมณ์ขันเธอจะพอกับทอมฮิดเดลสตันหรือเปล่าไม่รู้แต่แฟนๆเขาเดากันเป็นทฤษฎีแรกครับหรือซิลเวียจะมาแทนที่ของ loki ตามมาด้วยอีกกรณีหนึ่งครับกรณีของความจริงในการปิดเรื่องกับการเปิดจักรวาลใหม่ตอนจบของซีรีส์ loki เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ผมเรียกมันว่าเป็นตอนจบแบบ Planet of the Apes ครับตอนจบแบบตัวละครแบบเจอสิ่งปลูกสร้างแล้วแบบเฮ้ยกูอยู่ที่ไหนกันแน่วะไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่มันจะนำพามาซึ่งความวุ่นวายสลับซับซ้อนแล้วก็ความเป็นไปได้ต่างๆนานาของจักรวาล Marvel ครับเพราะว่า ในเมื่อไทม์ไลน์มันแตกแขนงเป็นรากฝอยขนาดนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีความเป็นไปได้ต่างๆนานาเกิดขึ้น loki ยังมีหลายตัวได้เลยถูกไหมฮะ loki ยังเป็นจระเข้ยังมีมาแล้วเนี่ยดังนั้นแล้วอะไรต่อมีอะไรมันก็น่าจะเกิดขึ้นได้สิประเด็นของอะไรต่อมีอะไรก็เกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็เลยนำไปสู่การคาดเดาที่กลายเป็นทฤษฎีแบบนี้ครับทฤษฎีแรกตอนจบของ loki ที่จะมีผลกระทบกับเรื่อง Thor Love and Thunder ก็คือตัวละครของเจนฟอสเตอร์ครับตัวละครเจนฟอสเตอร์เนี่ยเป็นตัวละครที่แสดงโดยคุณนาตาลีพอร์ตแมนแล้วเธอไม่ยอมแสดงต่อ เธอแสดงถึงแค่สองภาคเธอแสดงแค่ทอภาคแรกแล้วก็ Thor The Dark World แล้วเธอก็หายไปกระทั่งตอน Infinity War เนี่ยจะมีการให้ตัวละครตัวนี้กลับมานาตาลีพอร์ตแมนยังไม่กลับมาเลยครับแต่สุดท้ายไทก้าเวติติไปตามเธอกลับมาได้ครับหลายคนก็บอกว่าอ๋อมันน่าจะเอาเรื่องตอนที่อยู่ใน comic ในช่วงที่เจนฟอสเตอร์กลายเป็นทอนะเพราะดูทรงแบบนี้แล้วก็มีความเป็นไปได้นะตามเรื่องในการ์ตูนเนี่ยเธอเป็นมะเร็งครับแล้วเธอก็ได้พลังจากทอมาแล้วเธอก็ถือค้อนกลายเป็นทอจริงๆเลยไอ้เรื่องเจนฟอสเตอร์เป็นทอเนี่ยพอมันมีตอนจบของ loki แบบนั้นเนี่ยคนก็เลยตั้งข้อสังเกตเป็นสมมุติฐานครับว่าหรือเจนฟอสเตอร์ที่กลายเป็นทอจะเป็นเจนฟอสเตอร์ที่มาจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งรวมทั้งอีกเรื่องครับการปรากฏตัวของตัวละคร แมตต์เดลอนแล้วก็ตัวละครดรออกตาเวียจากสไปเดอร์แมนของแซมไรมี่ที่อันนี้ confirm แล้วว่าจะมาอยู่ใน Spider-Man Far From Home แต่จะออกมาในลักษณะไหนเจมี่ฟ็อกบอกว่ากูจะไม่ตัวฟ้าแบบนั้นแล้วนะผมไม่เห็นเครดิตว่าเป็นด็อกเตอร์ออกโตปัสกับกับอิเล็กโตรนะฮะแต่ผมเห็นเครดิตว่าเป็นแมตต์เดลอนกับด็อกเตอร์ออกตาเวียอันนี้ก็เป็นไปได้ครับว่าจะเป็นตัวละครที่มาจากจักรวาลคู่ขนานเหมือนกันมาจากอีกไทม์ไลน์หนึ่งเหมือนกันหรือกระทั่ง Eternal ประเด็นของ Eternal เนี่ยเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับแล้วน่าสนใจไปกว่าเรื่องของไทม์ไลน์ก็คือหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนจบของ loki จะทำให้เกิดเรื่องที่มันกลายเป็นหายนะใหญ่เพราะว่า He Who Remains พูดเอาไว้ในตอนจบของ loki ว่าถ้าซีเวียตัดสินใจแบบนี้มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายมากเลยนะเธอต้องเตรียมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะมันจะเกิด Multi Universal War นะอยู่รับได้ใช่ไหมเมื่อจบเนี่ยแล้วมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นจริงเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นอีเวนต์ใหญ่เรื่องใหญ่กว่าธานอสบีดดีดนิ้วจน Eternal ต้องปรากฏตัวครับเพราะว่าตอนธานอสดีดนิ้วเนี่ยถ้าเราไม่นับรวมว่า Eternal หายไปด้วยนะ <laughs> แล้วคนตั้งคำถามว่าเธอไม่ยอมออกมันไม่ยอมออกมาเพราะว่าดีดนิ้วมันยังเป็นอีเวนท์ที่ไม่ใหญ่พอ Eternal ยังรู้สึกว่าอยู่ต้องดูแลกันเองอยู่ต้องดูแลกันเองมันเป็นเรื่องเด็กๆเล่นกันเองนะแต่ไอสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจาก He Who Remains กล่าวคำนั้นไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ต้องระวังฮะก็ต้อง Eternal อาจจะคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากจนต้องปรากฏตัวมาเพื่อเคลียร์เรื่องราวต่างๆนะครับ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings นี่ไม่น่าเกี่ยวน่าจะผมว่ามันโดน blip ไปด้วยซ้ำไป ช่วงเวลาที่เขา blip กันไปนะ ผมว่าไอ้ชางชีกับพ่อมันโดน blip ไปด้วยซ้ำไปไม่อันนี้ไม่น่าจะมีผลกระทบจากเรื่อง LOKI Doctor Strange and the Multiverse of Madness คนก็คาดเดาเยอะครับว่า โอ้แบบเนี้ยอันเนี้ยเข้าข้อที่สุดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนจบของ LOKI เพราะว่า Multiverse of Madness ไงนะลงล็อกพอดีราวกับว่าเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นใน LOKI ก็คือ Multiverse of Madness ไง พอดีเป๊ะ นี่คือสมการที่ลงตัวครับกับการตอบโจทย์ยาวๆ ที่ดูเหมือนว่าเขาจะวางแผนเอาไว้แล้วอย่างสวยงาม แต่ผมลองกลับไปตั้งข้อสังเกตครับว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูวันเนี้ยวันที่เขาเริ่มมีการฉายไทม์ไลน์ของ Marvel Cinematic Universe เฟสที่ สี่ ที่ Comic Con เนี่ยสิ่งที่เราต้องสังเกตคืออะไร คือการเรียงลำดับการฉายครับกำหนดการที่เราเห็นอยู่บนจอที่อยู่ใน Comic Con ที่เควินไฟกีกับนักแสดงทั้งหมดของ Marvel Cinematic Universe ที่จะอยู่ในเฟสที่ สี่ อยู่ข้างล่างเนี่ย มันคือรหัสที่เราถอดได้เรียบร้อยหลังจากเราได้ดูหลายเรื่องแล้วครับ นั่นคืออะไร นักเรียนตามครูมาให้ทันนะครับ นั่นก็คือเฟสสี่จะเปิดด้วย Black Widow แล้ว Black Widow จะเปิดตัวตัวละครตัวใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับ Falcon and Winter Soldier ตัวละครตัวนั้นจะมาทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งกับตัวละครใน Black Widow แล้วส่งลูกมาแนะนำว่าตัวละครตัวนั้นคือใครใน The Falcon and the Winter Soldier ในขณะที่หลังจากนั้นอีก สอง เรื่อง Eternal กับ Shang-Chi จะเป็นหนังซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับจักรวาลหลักมากนัก เพราะเป็นหนังที่ทำมาเพื่อเปิดตัวตัวละครใหม่ เหมือนตอนเราดู Ant-Man ภาคแรก เหมือนตอนเราดู Black Panther ที่การเปิดตัวหนังใหม่ เปิดตัวตัวละครใหม่ เขาจะทำออกมาแบบไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับจักรวาลหลักมากนัก มีก็มีแตะๆนิดหน่อย เหมือนตอนเปิดตัว Doctor Strange แบบนั้นครับ ดังนั้น Eternal เปิด สิบ ตัวซูเปอร์ฮีโร่ใหม่ ชางชีมีหน้าที่เปิดตัวชางชีตัวเดียว กับโลกฝั่งจีนโบราณของเขาเท่านั้นพอ พอ wandavision wandavision ทำหน้าที่อะไร wandavision ทำหน้าที่ในการปรับเปลี่ยนแล้วพัฒนาเขาเรียกว่าเป็นจังหวะในการ develop ตัวละครวันด้าแม็กซิมอฟให้กลายเป็นตัวละครสำคัญของจักรวาล Marvel เพื่อเอาตัวละครตัวนั้นมาใช้งานใน Doctor Strange and the Multiverse of Madness ในขณะที่ LOKI ฉายไป LOKI จะฉายหลังจาก Doctor Strange and the Multiverse of Madness เพื่ออะไร เพื่อที่จะสร้างความวุ่นวายให้เกิด Multiverse แล้วเอา Multiverse Multi Timeline ที่เกิดขึ้นมาใช้งานใน What If แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นใน What If ที่ LOKI ทำแล้วกลายเป็น What If เนี่ยก็จะจบแค่นั้น Hawkeye อาจจะมีผลกระทบนิดหน่อย Thor Love and Thunder อาจจะไม่เกี่ยวกับอะไรที่เกิดขึ้นเหล่านั้นเลย ดังนั้นทั้งหมดนี้ คือไทม์ไลน์ที่เขาวางเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว เพียงแค่มันโดนโควิดมาตัดครับ โควิดมาตัดทำให้ซีรีส์ต้องฉายก่อน แล้วดัน Eternal กับชางชีออกไป วันด้าแทรกมาอยู่ก่อนหน้า สิ่งที่ Marvel วางแผนเอาไว้มันเลยดูปั่นป่วนครับ การเฉลยในแต่ละตอนเนี่ยมันก็เลยดูไม่ค่อยสอดคล้องกัน ดังนั้นถ้าเราคิดว่าตอนจบของ loki จะส่งผลกระทบกับจักรวาลโดยรวมเนี่ย ถ้าดูตามกราฟนี้ไม่น่าจะเกี่ยวครับ เอาเข้าจริงๆแล้วไม่น่าจะเกี่ยว เพราะว่า loki ถูกวางเอาไว้เกือบจะเป็นเรื่องสุดท้ายของเฟสที่สี่ จะไปเกี่ยวอาจจะไปเกี่ยวจากเฟสแรกก็เป็นไปได้ แต่จะมาเกี่ยวกับ Doctor Strange ไหม ชื่อมันอาจจะเกี่ยวแต่สุดท้ายแล้วอาจจะไม่เกี่ยว สิ่งที่เกี่ยวกับ loki ได้อาจจะเป็นเรื่องที่เขาเอาเข้ามาแทรก ก็คือ Spider-Man No Way Home ทั้งหมดนี้จะเป็นจริงหรือไม่ เราสรุปไม่ได้จากการดูแค่ซีรีส์ เราต้องดูทุกอย่างให้มันครบ แล้วเราถึงจะเห็นเฟส สี่ ของ Marvel Cinematic Universe ครบวงจรนะฮะ อ่ะ นี่แหละครับ นี่คือการเรียงตามเนื้อเรื่องที่ถูกต้องนะครับ ณ วันนี้เขาไม่ได้เรียงแบบนี้แล้วล่ะ เขาสลับสับเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว แต่ว่าผมว่าแกนเรื่องเก่าต่อให้ Marvel พูดตลอดเวลานะครับ เควิน ไฟกีพูดตลอดเวลาว่าเรามีความยืดหยุ่นสูง เราปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมได้ตลอดเวลา แต่เปลี่ยนแกนนี้ผมว่าเปลี่ยนไม่ได้อ่าเปลี่ยนแกนนี้ผมว่าเปลี่ยนไม่ได้ นั่นคือเหตุผลว่าทำไม Marvel ถึงไม่ยอมฉายหนังของตัวเองสักที ไม่ยอมดันลงสตรีมมิ่ง เพราะเฟสเฟสสี่เขาเชื่อมโยงทุกอย่างเอาไว้ ให้มีการส่งลูกจากกันถึงกันครับ ดังนั้นแล้วนี่แหละครับ ภาพที่แท้จริงของ Marvel Cinematic Universe ในเฟสที่สี่ ต่อให้โลกไทม์ไลน์ของ loki จะปั่นป่วนวุ่นวายขนาดไหน ทั้งหมดที่ว่ามาเป็นเพียงแค่ทฤษฎีและการคาดเดาครับ แต่ผมว่าถ้าเราดูเทียบกับสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้จริง ผมว่าไม่มีผลขนาดนั้น ผมว่าไม่มีผลขนาดนั้น เป็นผลเพื่อจะทำซีรีส์การ์ตูน What If เท่านั้น เป็นจริงหรือไม่รอดูในโรงภาพยนตร์ และผลงานต่างๆของ Marvel Cinematic Universe ในอนาคตก็แล้วกันครับ